ดูกันกับอีกหนึ่งจังหวัดค่ะที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะโดยมูลนิธิโอสถสภาค่ะก็ได้ร่วมกันกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะของจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยจัดกิจกรรมมอบโอกาสสร้างอาชีพให้แก่คนพิการของจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ที่ศาลาประชาคมอำเภอเมืองอุทัยธานีจังหวัดอุทัยธานีนะคะนายธีรพัฒน์ คัชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานจัดกิจกรรมมอบโอกาสสร้างอาชีพให้แก่คนพิการจังหวัดอุทัยธานีค่ะพร้อมด้วยรองประธานกรรมการมูลนิธิโอสถสภาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องผู้พิการแล้วก็ประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะโดยมูลนิธิโอสถสภานั้นได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุทัยธานีได้มีการจัดกิจกรรมส่งมอบอาชีพแก่คนพิการ 41 คน 7 อาชีพในจังหวัดอุทัยธานีซึ่งเป็นจังหวัดที่ 3 ในโครงการมูลนิธิโอสถสภามอบโอกาสสร้างอาชีพที่ได้ดำเนินการมาต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 แล้วนะคะสำหรับปีนี้นะคะโดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างโอกาสที่ยั่งยืนด้านอาชีพให้กับคนพิการซึ่งนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2566 มูลนิธิโอสถสภานั้นก็ได้มีแนวคิดต่อยอดการสนับสนุนคนพิการมาตรา 35 ของบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนนะคะโดยมีการจัดตั้งโครงการมูลนิธิโอสถสภามอบโอกาสสร้างอาชีพเพื่อสนับสนุนอาชีพนอกเหนือจากที่กฎหมายกำหนดโดยมุ่งหวังให้คนพิการนั้นมีอาชีพมีรายได้แล้วก็สามารถดูแลตนเองได้อย่างภาคภูมิใจมาแล้วกว่า 315 คนใน 7 จังหวัดแล้วก็ได้ดำเนินการต่อเนื่องมาจนสู่ปีที่ 3 แล้วนะคะภายใต้การประสานงานความร่วมมืออย่างดีกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อันเป็นการสนับสนุนนโยบายของภาครัฐในการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้พิการให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ